วันนี้เป็นโอกาสดีฮะได้มาเยี่ยมหัวเว่ยนะครับสาขาที่ประเทศไทยนะ ได้มาเปิดโลกเกี่ยวกับโลกดิจิตอลนะ อะไรที่รู้สึกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ยุค 3.5G ลืมไปได้เลยนะฮะเพราะตอนนี้หัวเว่ยเขาพัฒนาไปถึง 5.5G แล้วนะครับ จะเปิดให้เราได้ใช้เนี่ยก็คือประมาณปี 2025 ก็คือในปีหน้า ระบบของหัวเว่ยเนี่ยหลายคนจะรู้จักเฉพาะแค่โทรศัพท์มันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะวันนี้ได้มาเปิดโลกช่องทางอะไรค่อนข้างที่จะเยอะมากมายหลากหลายมากๆนะครับ อย่างเช่นอุตสาหกรรมนะครับ ธนาคาร ธุรกิจการเกษตรนะครับ แม้กระทั่งระบบการศึกษานะฮะนี่ยังไม่นับถึงองค์กรธุรกิจ SME อะไรต่างๆนะครับที่ทางหัวเว่ยเนี่ยเขาพยายามจะผลักดันเกี่ยวกับ ดิจิตอลทั้งหลายนะครับเป็นความรู้ด้าน AI Intelligence อะไรทั้งหลายเนี่ยให้กับ แม้ว่ากระทั่งบุคคล องค์กรนะฮะสถาบันอุตสาหกรรมอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ พื้นที่นะฮะก็ได้เปิดใช้หัวเว่ยตรงนี้ค่อนข้างเยอะมากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้รับข่าวสารจากผู้บริหารเนี่ยนะฮะก็บอกว่าหัวเว่ยตอนนี้เนี่ยนะฮะ พัฒนาไปถึงแม้กระทั่งมีรถบัสดิจิตอลนะฮะ ที่ ไปสอนให้กับกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับของประเทศไทย ผมเห็นข่าวนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่มันดีมากเลยนะครับ เป็นการเปิดโอกาสนะครับให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้เรียนรู้ระบบดิจิตอลของทางหัวเว่ยเขานะครับ เดี๋ยวลองดูบรรยากาศนะฮะตรงนี้เรียกว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารกันนะครับ สำหรับหัวเว่ยถือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์เครือข่ายรายใหญ่ที่สุดของประเทศจีน และปัจจุบันยังเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์และติดตั้งงานโครงสร้างพื้นฐานของระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่รายใหญ่อันดับหนึ่งของโลกอีกด้วย หัวเว่ยกับประเทศไทยอยู่เคียงคู่กันมามากกว่า 25 ปีแล้วนะครับ โดยเริ่มเข้ามาเป็นผู้จำหน่ายอุปกรณ์สื่อสาร และจัดทำระบบสำหรับให้บริการเติมเงินหรือ Prepaid ที่เรารู้จักกันนะครับ กับค่ายโทรศัพท์มือถืออันดับหนึ่งในประเทศไทยนั่นเอง นั่นก็คือ AIS เมื่อปี พศ 2542 จากนั้นก็ถือเป็นหนึ่งในบริษัทแถวหน้าในเมืองไทยที่ช่วยพัฒนาระบบโทรคมนาคมด้าน ITC มาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ในยุคโครงข่าย 2G 3G 4G 5G และปัจจุบันหัวเว่ยได้พัฒนาให้ไทยเข้าสู่ยุค 5.5G ได้สำเร็จในปี นี้ครับ
Come and say hello to everyone. Show everyone what you can do today.
What?
สวัสดีครับ
Hello, everyone, I'm Kuafu. I'm an intelligent assistant.
5.5G เนี่ยให้อะไรกับเราบ้างนะฮะ ให้ได้เยอะมากๆนะครับ ความรวดเร็วนะฮะในการใช้งานนะครับ การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการออกแบบสร้างสรรค์งานต่างๆ แม้กระทั่งไอเดียในการที่จะ สิ่งประดิษฐ์อะไรใหม่ๆนะครับ ใช้ระบบพวกนี้หมดเลยนะครับ ผู้บริหารนะครับเขายังบอกกับผมว่าตอนนี้ อินเทอร์เน็ตนี่เป็นเรื่องสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เป็นหนึ่งปัจจัยที่ ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันเลย อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะฮะ เพราะว่าเราไปไหนไปไหนเนี่ยเราก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเป็นบ้านก็จะเป็นไฟเบอร์เนาะ ถ้าจะเป็นข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ มันทำให้เราเนี่ยเข้าถึงข้อมูล หาข้อมูล สร้างสรรค์งานนะครับทำงานนะฮะ แม้กระทั่งระบบโรงพยาบาลคุณหมออะไรต่างๆนะก็ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตความรวดเร็วทั้งนั้นในการสื่อสารข้อมูลในการรักษาโรค โอ้โห ได้หลากหลายมากเลยนะฮะ สำหรับศูนย์นวัตกรรมโซลูชันและการเรียนรู้หรือ CSIC ที่ผมพาท่านผู้ชมรายการ Connect the World มาอยู่ที่นี่นะครับ ตั้งอยู่บนชั้น 28 อาคาร G Tower Grand พระราม 9 ถือเป็นเครือข่ายห้องปฏิบัติการการเรียนรู้เชิงนวัตกรรมระดับโลกอันทันสมัย รวบรวมตัวอย่างเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ เอาไว้ในหลาย ๆ โซนด้วยกัน โดยเฉพาะการแสดงนวัตกรรมและองค์ความรู้เทคโนโลยีด้าน 5G เนื่องจากเทคโนโลยี 5G นั้นเป็นกุญแจสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงทุกอุตสาหกรรมให้เป็นดิจิตอล เพื่อรองรับก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านเชิงดิจิตอลและการสร้าง 5G Ecosystem อย่างสมบูรณ์แบบ รวมถึงสร้างการเติบโตทั้งต่อเศรษฐกิจและสังคมของไทย นี่คือโซน Smart City นะครับ จะเป็นจำลองให้เราเห็นเลยว่าเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มีความสำคัญมาก และที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะดูผังเมืองนะฮะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยคือพัทยานะครับ เราสามารถดูได้ว่าพัทยาจุดนี้ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ คนไปเที่ยวตรงนี้เกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลยดูตัวอย่างนะครับ เอาง่ายๆถ้าเราเห็นตรงนี้ก็คือเหมือนกล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิดนี้สามารถที่จะดูได้ทุก ทั่วมุมของพัทยาว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ อัปเดตข่าวสารตรงนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มาเชื่อมต่อได้หมดเลยนะฮะ switching ไปจอนั้นจอนี้นะครับ ดูทั้งหมดเลย นี่คือ Smart City ที่หัวเว่ยนะครับเนี่ยฮะ 5G ได้พัฒนาไปถึงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็พัฒนาแบบไม่หยุดยั้งเลยนะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆในระบบของดิจิตอล Smart City นี่คือมุม Smart City นะ ถือว่าเป็นไอเดียนะครับ ได้เปิดโลกอะไรต่างๆนะครับ และจากวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ที่รัฐบาลต้องการผลักดันให้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจดิจิทัลของภูมิภาคอาเซียน ซึ่งก็แน่นอนครับว่าหัวเว่ยคือหนึ่งในผู้ขับเคลื่อนหลักทางด้านดิจิทัลของไทย ที่ทำให้ไทยมีโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่แข็งแกร่ง โดยในงาน Asia Pacific ICT Summit 2024 ที่ผ่านมา หัวเว่ยประกาศความพร้อมที่จะนำพาประเทศไทยเข้าสู่ยุค 5.5G ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายได้ดีกว่า 5G ถึง 10 เท่า ไม่ว่าจะเป็นด้านความเร็วเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่า การเชื่อมต่อได้มากขึ้น ความแม่นยำเพิ่มขึ้น ช่วยประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้น และความอัจฉริยะมากขึ้นถึง 10 เท่าครับ คือหัวเว่ยเนี่ยเขาไม่ได้ลงทุนแค่เรื่องระบบดิจิตอลนะเขายังมีระบบของพลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับที่เขาลงทุนแล้วก็พัฒนาแปลงไฟฟ้านะครับมาเป็นเกี่ยวกับระบบดิจิตอลทั้งหลายนะครับ อันนี้ดีมากๆนะฮะสิ่งที่ผมเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะครับเขาพยายามจะพัฒนานะครับในเรื่องของดิจิตอลถ่ายทอดระบบดิจิตอลนะฮะไปสู่บุคลากรทั้งหลายนะครับบุคลากรทั้งหลายเนี่ยก็คือสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ระบบเกี่ยวกับ AI Intelligence พวกนี้นะฮะได้เยอะเยอะเยอะจนเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่มันอัจฉริยะทางโลกสมัยใหม่นะ เทคโนโลยีคลาวด์ในไทยถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของหัวเว่ยเสมอมานะครับ หัวเว่ยเปิดศูนย์ข้อมูลสำหรับให้บริการคลาวด์ในไทยโดยเฉพาะ ถือเป็นผู้ให้บริการระบบคลาวด์เพียงรายเดียวที่มีศูนย์เก็บข้อมูลของตนเองในไทยถึง 3 แห่ง และปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านความเป็นส่วนตัวและการป้องกันข้อมูลในไทยอย่างเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดตัว Gauss DB ฐานข้อมูล AI Native ที่หัวเว่ยลงทุนพัฒนามาตลอด 20 ปี โดยใช้เทคโนโลยี AI ที่มีเครื่องมือหลายตัวที่สามารถนำไปใช้งานได้ง่าย สนับสนุนพัฒนาแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็ว เหมาะกับธุรกิจทุกขนาด เพราะรองรับข้อมูลปริมาณมาก เชื่อมโยงระหว่างฐานข้อมูลของพาร์ทเนอร์ได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้านดิจิทัลให้ลูกค้าได้ทุกกลุ่มเป้าหมาย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเนี่ยฮะ transportation finance นะครับ energy นะฮะ พวกพลังงานต่างๆนะครับ ก็ใช้ระบบ ดิจิตอลทั้งหลายนะฮะ ระบบ AI ทั้งหลาย แม้กระทั่งแบงค์นะฮะ พวกซอฟต์แวร์นะครับ การขนส่งก็เหมือนกันนะฮะ ที่เราเคยเห็นนะครับในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นอุตสาหกรรมหรือส่งคนนะฮะ เราสามารถตรวจสอบเช็คได้หมดในระบบโทรศัพท์นะฮะ ผมเคยคุยกับเจ้าของธุรกิจนะครับ เขาแค่ดูโทรศัพท์นะฮะ เขาบอกว่าตอนนี้นะฮะรถเขาอยู่ที่ไหนแล้ว รถตอนนี้ทำงานกี่คัน จุดตรงนี้แวะกี่นาที ตรวจสอบได้หมดฮะ กับธุรกิจพวกนี้นี่นะครับระบบของพวก AI นะฮะ อัจฉริยะมากซอฟต์แวร์พวกนี้นะฮะ หัวเว่ยเขาก็เร่งพัฒนาตรงนี้ให้ ดูง่ายขึ้น ทำงานง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้น ทุกคนสามารถตรวจสอบได้แค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถตรวจธุรกิจของเราได้หมดเลยนะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หัวเว่ยสร้างงานในไทยทั้งทางตรงและทางอ้อมมากกว่า 6,000 ตำแหน่ง มีทีมงานประจำภูมิภาคที่แข็งแกร่ง และเข้าถึงความต้องการของลูกค้า โดยมีการตั้งเป้าหมายที่จะพัฒนานักพัฒนาซอฟต์แวร์ AI ให้ได้ถึง 30,000 คน โดยดำเนินการโครงการผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การเป็นพันธมิตรกับมหาวิทยาลัย นำเทคโนโลยีมาสอนนักศึกษา ด้านการจัดการข้อมูล การประมวลผลบนคลาวด์ AI และการเขียนโปรแกรม มี Asian Academy ฝึกอบรมวิศวกรไปแล้วราวประมาณ 70,000 คน จนอาจกล่าวได้ว่าเทคโนโลยีและโซลูชัน ICT อันทันสมัยของหัวเว่ย ทั้ง 5.5G ระบบคลาวด์และ AI จะนำพาประเทศไทยไปสู่แนวหน้าของเทคโนโลยีดิจิตอลระดับโลก ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิตอลที่ยั่งยืนสำหรับประเทศไทยได้อย่างแน่นอน
Thailand cooperates with China and the regional partner. We are already in the front pioneer and front line in the high technology. So this is the same way. So that's not only telecom. As I said, we are several vertical industry like cloud, enterprise. We are also, it's in the front line of all over the world. So this is how we consider Thailand is a strategic market, and we keep invest in this market. Yeah.
สนับสนุนรายการโดย Connect Holiday แค่เริ่มต้นเดินทาง โลกที่เคยกว้างก็แคบลง กระเป๋ากล้องตราต้นไม้ เจอทุกที่ที่มีช่างภาพ และอีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการยานยนต์ที่นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ และให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิต และส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าไปทั่วภูมิภาคอาเซียนก็คือที่นี่ครับ บริษัท SAIC Motor CP และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด เอาละฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ MG ประเทศไทยนะครับ ซึ่งฐานการผลิตตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกของยานยนต์นะครับ ค่าย MG หลายคนจะรู้จักว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่จริงๆ เริ่มแรกแล้วเนี่ยเป็นรถยนต์น้ำมันฮะ แต่ด้วยความที่ประเทศไทยน้ำมันมันแพงนะครับ คนไทยก็เลยนิยมใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้น สำหรับโรงงานผลิตรถยนต์แบบครบวงจรของ MG นั้น ตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม WSA Eastern Seaboard 2 ในจังหวัดชลบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด 137.5 ไร่ โดยพื้นที่ส่วนแรกกว่า 300 ไร่ ใช้เป็นส่วนของโรงประกอบตัวถังรถ โรงพ่นสีรถยนต์ โรงประกอบรถ และคลังจัดเก็บอะไหล่เพื่อรองรับรถยนต์ของ MG ทุกรุ่น และส่วนที่เหลือก็คือพื้นที่ New Energy Industrial Park ที่เมื่อปีที่แล้ว MG ได้ลงทุนครั้งใหญ่ในการพัฒนาพื้นที่ส่วนนี้ เพื่อรองรับการเติบโตของรถ EV และเติมเต็มระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าให้สมบูรณ์ตั้งแต่ต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ซึ่งในส่วนที่พัฒนาใหม่นี้ประกอบด้วยโรงงานแบตเตอรี่ EV และส่วนของพื้นที่สำหรับการพัฒนาชิ้นส่วนเพื่อการประกอบรถยนต์ MG ร่วมกับพาร์ทเนอร์บริษัทชั้นนำ จึงทำให้แบรนด์ MG มีแบรนด์ที่สามารถผลิตและประกอบรถยนต์ได้ครบทุกรูปแบบการขับเคลื่อนจากฐานการผลิตในประเทศไทย กับกำลังการผลิตสูงสุด 100,000 คันต่อปี MG ฐานการผลิตแห่งประเทศไทยที่นี่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2013 นะฮะ แล้วก็ผลิตรถยนต์รุ่นแรกนะครับ ปี 2014 จนถึงปัจจุบันนี้ปี 2024 นะครับ มีทั้งหมด 29 รุ่นแล้วนะฮะ SAIC หรือ Shanghai Automotive Industry Corporation ถือเป็นกลุ่มบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศจีน ที่เข้าซื้อกิจการจากกลุ่มนักธุรกิจฟีโอนิกเพื่อปลุกปั้นแบรนด์ MG ตำนานค่ายรถยนต์ที่มีชื่อเสียงของประเทศอังกฤษให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง โดยเมื่อปีคศ 2013 เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ได้เข้าร่วมทุนโดยก่อตั้งบริษัท SAIC Motor CP เพื่อใช้ไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ MG ด้วยเงินลงทุนร่วมกันกว่า 10,000 ล้านบาท
พัฒนาการที่สำคัญของ SAIC Motor CP ในประเทศไทยนะครับก็เราก่อตั้งที่ประเทศไทยนะปี 2013 นะครับแล้วก็เริ่มเปิดรถยนต์คันแรกไม่แน่ใจทุกท่านจำได้ไหม MG6 นะฮะ MG6 นะครับในปี 2014 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเรามี MG3 MG5 MG GS ที่โรงงานเก่าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปี 2016 เนี่ยเรามองเห็นอนาคตในประเทศไทยแล้วเราถึงตัดสินใจลงทุนซื้อที่ที่นี่ 400 กว่าไร่นะครับแล้วก็ตั้งว่าจะเป็นโรงงานเรือธงของ MG ที่นี่นะครับโดยปี 2017 เนี่ยเราใช้เวลาแค่ 9 เดือนนะครับติดตั้งแล้วก็ย้ายเครื่องจักรทั้งหมดจากโรงงานเก่ารวมถึงติดตั้งใหม่ด้วยนะครับก็มีดร.สมคิดมาเปิดโรงงานเรานะปี 2017 นะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วนะครับนายกเทศมนตรีเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็มาวางศิลาฤกษ์แล้วก็เราก็เริ่มก่อสร้างตอนเดือน 4นะครับในโรงแบตเตอรี่ช็อปแล้วก็ที่เดือน 10เราก็เปิดดำเนินการนะครับ
การเดินทางมาเยือนโรงงานผลิตรถยนต์ของ MG นั้น ทั้งผมและทีมงานได้เห็นขั้นตอนการผลิตรถยนต์อันทันสมัย ถือเป็นโรงงานที่มีการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในทุกขั้นตอน อาทิในนวัตกรรมระบบอัตโนมัติ การใช้หุ่นยนต์อัจฉริยะหรือ Intelligent Robot เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำในการผลิต ผนวกกับทักษะความเชี่ยวชาญและความชำนาญของบุคลากรในกระบวนการผลิต จึงทำให้ MG มีข้อได้เปรียบในกระบวนการผลิตที่สามารถรองรับการผลิตรถยนต์ทุกรูปแบบการขับเคลื่อน และกว่าที่รถแต่ละคันจากโรงงานผลิตจะส่งตรงถึงมือลูกค้าได้นั้น มีระบบตรวจเช็คมีขั้นตอนมากมาย เรียกว่าละเอียดมากๆเลยครับ
คือการประกอบช่วงล่างอาจจะเอียงไปทางซ้ายนิดนึง ใช้เครื่องมือตัวนี้ในการวัดค่าออกมา จัดออกมาเป็น NG พนักงานหน้าล่างมีหน้าที่ปรับตั้ง เพื่อให้ค่า value ที่ได้ออกมาเป็นโอเคแล้วก็ confirm ออกครับ โดยที่พนักงานไม่ใช่คน inspection พนักงานเป็นคน follow ตาม machine เราใช้ machine ในการจัด คือถ้าพนักงานปรับไม่ดี ค่ายังไม่โอเค ก็ alarm อยู่ดี ก็จะไม่ release รถต่อ
โดยพนักงานของเรานะครับตอนนี้ที่บริษัท SAIC Motor CP คือที่โรงงานผลิตตรงนี้นะครับมีพนักงานประมาณ 887 ท่านนะครับซึ่งแบ่งเป็นคนไทยทั้งหมด 866 คนนะครับมีผู้บริหารคนจีนนะครับประมาณ 21 ท่านนะครับส่วน MG Sales ที่กรุงเทพนะครับมี 116 ท่านนะครับโดยภาพรวมทั้งหมด 1,303 คนเนี่ยเราเป็นคนไทยสัก 97.5% เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเราดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วนะครับผู้บริหารส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นคนไทยแล้วส่วนคนจีนที่อยู่ตรงนี้ก็สามารถช่วยถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆนะครับให้กับผู้ที่ไปปฏิบัติงานภายในโรงงานของเรานะครับ
และด้วยปัจจุบันนี้กระแสรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเป็นที่นิยม โดย MG เองก็ถือเป็นผู้บุกเบิกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2019 กระทั่งขณะนี้ทิศทางของผู้บริโภคกำลังเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่อง มียอดจำหน่ายเติบโตอย่างก้าวกระโดด MG เองก็มีผลิตภัณฑ์รถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่น ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ โดยรถ EV เรือธงอย่าง New MG4 Electric ที่ขึ้นสายการผลิตในประเทศไทยแบบ 100% แม้กระทั่งแบตเตอรี่ EV ก็สามารถผลิตได้เองแล้ว จากส่วนของพื้นที่ New Energy Industrial Park ภายใต้ชื่อ Hasco CP Battery Shop ซึ่งถือเป็นโรงงานแห่งแรกในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วย
คือในส่วนของโรงที่เราผลิตแบตเตอรี่นะครับแห่งแรกในประเทศไทยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราประกอบไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัยเต็มไปหมดเลยครับก็คือเราใช้เป็นแบบ cell to pack นะครับโดยกำลังการผลิตของเรานะครับได้มากถึง 50,000 แพ็คต่อปีนะครับแล้วก็อาคารพื้นที่อยู่ประมาณสัก 5,000 ตารางเมตรนะครับอยู่ทางด้านหลังของโรงงานซึ่งของเราใช้แบตเตอรี่ของ CATL ซึ่งมากกว่า 80% ของรถแบตเตอรี่ทั่วโลกยกเว้น BYD กับบางเจ้า
ก็คือตัว MG4 เนี่ยเราประกอบที่ Hasco CP ก็คือโรงประกอบแบตเตอรี่ที่อยู่ในที่โรงงานของเราครับ ตัวสายไฟ High Volt Harness เนี่ยเราก็มี ร่วม Develop ร่วมกับทาง Thai Summit Harness นะครับ ซึ่งทั้ง 2 เจ้าแรกที่ผลิตรถไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยทั้ง Great Wall Motor หรือว่า MG เนี่ยก็ใช้ทาง develop ร่วมกับ Thai Summit Harness เหมือนกัน ต่อมาตัว MG3 ตัวนี้ที่เราทำมีหลายท่านถามเมื่อกี้ว่าทำไมถึงไม่ล้อเทรนตาม EV ไป เพราะว่าทำไม MG ทำ EV มาตั้งนานแล้วอยู่ดีทำไมถึงทำไฮบริด จริงๆอะของเราพื้นฐานเราทำรถทุกแพลตฟอร์มในประเทศอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เราตอบสนองเพื่อเป็นทางเลือกนะครับให้กับคนที่ชั่งใจว่าจะซื้อ EV ดีหรือน้ำมันดีเราเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมให้กับ ผู้บริโภคที่อยากได้รถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจเกี่ยวกับเรื่องของ journey เกี่ยวกับรถไฟฟ้าของเรา นอกจากที่พี่เอกอาทิตย์พูดแล้วว่าตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเรามีการออกรถไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นมามากกว่า 11 รุ่นแล้ว แล้วก็มีการออกมาเรื่อย ๆ เลยนะครับ รวมถึงการทำสถานีชาร์จนะครับ ก็แบตเตอรี่ก้อนแรกนะครับที่ผลิตในประเทศหรือประกอบในประเทศเนี่ยจากการเปิดโรงงาน EV ของเราเนี่ยเมื่อ 31 ตุลาที่ผ่านมาครับเป็นก้อนแรกที่ออกจากไลน์ผลิต เราเป็นแบตเตอรี่ก้อนแรกที่นำไป test นะครับที่สถานียนต์ แล้วก็ได้รับ certificate จากสมอเรียบร้อยแล้วเป็นเจ้าแรกเหมือนกันนะครับการประกอบ แล้วก็เจ้าแรกอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเราออกแคมเปญมาคือ Lifetime Warranty ในการประกันแบตเตอรี่นะครับตลอดอายุการใช้งานไม่จำกัดระยะทางนะครับเป็นเจ้าแรกเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค แล้วก็แก้ปัญหาในการข้อกังวลสำหรับผู้บริโภค ให้มีการทำธุรกิจที่อย่างยั่งยืนแล้วก็การใช้รถไฟฟ้าอย่างไร้ข้อกังวลนะครับ
เราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของ MG ที่มีเป้าหมายใหญ่ในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยแบบระยะยาว นำเทคโนโลยีอันทันสมัยถ่ายทอดให้แก่คนไทย โดยมุ่งจะให้ไทยเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถยนต์และรถ EV เพื่อจำหน่ายในประเทศและส่งออกไปยังภูมิภาคอาเซียน จนสามารถกระจายไปได้ทั่วโลก เดินหน้าผลักดันให้อุตสาหกรรมยานยนต์ เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป China Connect สนับสนุนโดย จีนไทยนิวส์
จัตุรัสเทียนอันเหมินและถนนฉางอาน ถนนสายหลักในกรุงปักกิ่ง ได้รับการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ 75 พันเพื่อฉลองวันชาติจีน วันที่ 1 ตุลาคม และปีนี้ยังมีการขยายพื้นที่ประดับดอกไม้เพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 75 ปีวันชาติจีนด้วย เจ้าหน้าที่สำนักป่าไม้และสวนสาธารณะกรุงปักกิ่งกล่าวว่า
今年呢，扩大了两桥。
ทุกปีจะมีการประดับดอกไม้ตลอดถนนฉางอาน ระหว่างเจียงกัวเหมินและฟู่ซิงเหมิน แต่ปีนี้มีการขยายพื้นที่ประดับดอกไม้ไปถึงสะพานกัวเหมาและซินซิง
适度扩大了
เพื่อตกแต่งภูมิทัศน์เมือง
花卉布置的范
นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มกระเช้าดอกไม้ตามราวสะพาน
每年呢是在长安街沿线的两门之间，就是建国桥和西兴桥之间，
และสวนดอกไม้เพื่อสร้างบรรยากาศที่รื่นเริงและอบอุ่นความพิเศษของการเฉลิมฉลองคือกระเช้าดอกไม้สูง
范围进一步扩大。同时呢，
18 เมตร ที่ตั้งอยู่กลางจัตุรัสเทียนอันเหมินเพื่อต้อนรับวันชาติจีน กระเช้าดอกไม้เต็มไปด้วยดอกไม้และผักนานาชนิด มีทั้งฟักทอง ทับทิม น้ำเต้า ดอกโบตัน และกุหลาบจีน
桥的栏杆上通过这个悬挂立体花箱，
ที่สื่อความหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ในช่วงวันหยุดวันชาติจีนทางการปักกิ่งยังจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวกว่า
栽植这个时令花卉，营造一个特别热烈喜庆的这种环境效果。
2,400 รายการตลอด 1 สัปดาห์ ขณะที่ทั่วประเทศก็มีการเตรียมจัดกิจกรรมฉลองวันชาติ อย่างที่เมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้ง มีการจัดขบวนพาเหรดและกิจกรรมอื่นๆ ที่เมืองไหโข่มณฑลไหหลำ มีการเตรียมความพร้อมด้านการเดินทางเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว เพื่อให้มั่นใจว่านักท่องเที่ยวจะได้ประสบการณ์ที่น่าประทับใจในช่วงวันหยุดยาว นอกจากการเตรียมเรือบรรทุกรถยนต์หรือโรโรแล้ว ทางการท้องถิ่นยังวางแผนจะเริ่มทดลองใช้เรือขนส่งแบบพื้นเรียบ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งทางเรือด้วย แพนด้ายักษ์2ตัวที่ทางรัฐบาลจีนมอบให้เขตปกครองพิเศษฮ่องกงมาถึงสนามบินนานาชาติฮ่องกงแล้วเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา โดยอันอันและเคอเคอออกเดินทางจากสนามบินนานาชาติเฉิงตูชวงหลิวเวลาประมาณ 9 นาฬิกามาถึงฮ่องกงเวลาประมาณ 11 นาฬิกา จากนั้นแพนด้ายักษ์ทั้ง2ตัวจะต้องใช้เวลากักตัวและตรวจสุขภาพเป็นเวลา 30 วันที่โอเชียนพาร์คฮ่องกงและใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่อีก 30 วัน ก่อนจะเปิดตัวต่อสาธารณชนในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ แพนด้ายักษ์ทั้งคู่เกิดในเดือนมิถุนายนปี 2019 โดยอันอันเป็นแพนด้าเพศผู้ หนักประมาณ 130 กิโลกรัม มีนิสัยเปิดเผยและมีชีวิตชีวา ส่วนเคอเคอเป็นแพนด้าเพศเมีย หนัก 100 กิโลกรัม มีนิสัยอ่อนหวานและปีนเขาเก่ง รัฐบาลจีนมอบแพนด้ายักษ์คู่แรกให้กับฮ่องกงเมื่อปี 1999 ซึ่งแพนด้ายักษ์ทั้งสองตัวตายในปี 2016 และ 2022 เมื่ออายุ 38 และ 35 ปีตามลำดับ ต่อมาปี 2007 รัฐบาลจีนมอบแพนด้ายักษ์คู่ที่ 2 ให้ฮ่องกง คือเลอเลอและหญิงหญิง ซึ่งหญิงหญิงเพิ่งให้กำเนิดลูกแพนด้าแฝดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนอันอันและเคอเคอถือเป็นแพนด้ายักษ์คู่ที่ 3 ที่ทางรัฐบาลจีนมอบให้ฮ่องกง เพื่อฉลองครบรอบ 27 ปี การกลับสู่มาตุภูมิของฮ่องกง
ปักกิ่งได้จัดงานกิจกรรมสัปดาห์ China Fashion Week ในระหว่างวันที่ 3-10 กันยายนที่ผ่านมา โดยการย้อมสีแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและ AI ขึ้นสู่เวทีแฟชั่นโชว์ในครั้งแรก เสื้อตัวนี้ทำมาจากผ้าลินิน ย้อมสี ด้วยเทคนิคแบบดั้งเดิมของสมัยโบราณ ใช้ดินใต้น้ำทะเลสาบไปย้อมสี และตากแดดหลายครั้ง ก่อนจะนำไปแช่น้ำยาซานย่าวเพื่อให้สีซึมเข้าไปในเนื้อผ้า สำหรับกิจกรรมสัปดาห์ China Fashion Week ปีนี้ ผู้ออกแบบสามารถชมผลงานของพวกเขาผ่านทางดิจิทัล ผู้เข้าชมสามารถชมการออกแบบผ่านทาง VR ได้ หน่วยงานด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของรัฐบาลกลาง และระดับท้องถิ่นของจีน ได้ออกมาตรการต่างๆ เพื่อดึงดูดให้ผู้ชมใช้บริการโรงภาพยนตร์มากขึ้น รวมทั้งส่งเสริมการเติบโตของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และการท่องเที่ยวในจีน สำนักภาพยนตร์แห่งประเทศจีนได้เริ่มต้นฤดูการบริโภคทางด้านภาพยนตร์แห่งชาติประจำปี 2024 ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงตุลาคม ครอบคลุมตั้งแต่ช่วงฤดูร้อน เทศกาลไหว้พระจันทร์ และจนถึงวันหยุดวันชาติจีนในเดือนตุลาคมนี้ด้วย โดยผู้ชมทั่วประเทศจะได้รับเงินอุดหนุนมูลค่ารวมกว่า 300 ล้านหยวน หรือกว่า 1,500 ล้านบาท ผ่านทางรูปแบบต่างๆ อย่างในท้องถิ่นของมณฑลเจ้อเจียง เสฉวน และหูหนาน ได้ให้คูปองส่วนลดและโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อดึงดูดผู้ชม โดยช่วยประหยัดเงินสูงสุดกว่า 40 หยวน หรือประมาณ 200 บาทต่อตั๋ว 1 ใบ นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของจีน ได้จัดกิจกรรมท่องเที่ยวตามรอยภาพยนตร์ทั่วประเทศ โดยเน้นไปที่สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องล่าสุด เพื่อส่งเสริมการบูรณาการระหว่างอุตสาหกรรมภาพยนตร์ และการท่องเที่ยวให้เติบโตควบคู่กันไปด้วยค่ะ
หัวเว่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของ
非凡大师匠心
敢于做一些
จีนส่งมอบ Mate XT สมาร์ทโฟนพับ
有创新引领的产品
3 ทบเครื่องแรกของโลกให้กับลูกค้าที่ร้านหัวเว่ยที่เซี่ยงไฮ้
质量英雄。哎，你可以看看这个有效阅读面积差多少？那这几天时间600多万人预定，哇，这
นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศไลฟ์สด ที่ผู้บริหารของ
简直。
确实是的，我们这一款全球的首款三折叠手机，值得大家的期待和等待。
หัวเว่ยแกะกล่อง Mate XT ด้วย ตั้งแต่เปิดตัวเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา มีผู้สั่งซื้อสมาร์ทโฟนหัวเว่ย Mate XT ทางออนไลน์
那大家也能够看到哈，我们各位能够陪伴大家在各。
มากกว่า 6ล้านเครื่อง
后的
ผู้บริหารของหัวเว่ยกล่าวว่า
那个取得的消费者的喜爱，
หัวเว่ยขยายกำลังการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการอย่างล้นหลามของลูกค้า
这是对我们是最大的。你来开吧，开箱。你看，
โดยการพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นนี้
对好
บริษัทเน้นการใช้เทคโนโลยีชิป
的，使用它夜里
และกระบวนการผลิตในประเทศ
这样说宝啊，这是怎么做到的？
Mate XT มีหน้าจอขนาด 10.2 นิ้วและมีความหนาเพียง 3.6 มิลลิเมตร
这普通的有线充电机还有保护壳，我看保护壳、手机壳、耳机、车载，
เมื่อกางออก Mate XT จะเป็นโทรศัพท์หน้าจอพับที่ใหญ่ที่สุด
那这样一来，我们开箱基本上就我们的手机里面，
และบางที่สุดในโลก
我们也大量的都使用了制裁以后，可能有些东西呢
โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนดที่บางที่สุดในโลก
就不可获得。
มีความหนาเพียง 1.9 มิลลิเมตรเท่านั้น
对，就是我们把很多一些卡脖子的一些科技的能力 都自己掌握。
Mate XT ยังมีจุดเด่นที่การใช้งานหน้าจอทั้งจอเดี่ยวจอคู่และ
这个钥匙，
3 หน้าจอตอบสนองการใช้งานที่หลากหลาย
全开，全开，对，我们
โดยหัวเว่ยใช้เวลากว่า 5ปี
这把扶开来。
ในการพัฒนานวัตกรรมสมาร์ทโฟนจอพับ
从我的角度来看，影像行业，我们 知道会光圈这个概念。
Mate XT ขายในราคาเริ่มต้นที่ 19,999 หยวน
你缩小的话，1、2。
หรือประมาณ 100,000 บาท